ตอนนี้เราจะ พาน้องดาวไปทำบุญแล้วนะคะ
ยังหากล้องไม่เจอเลย
ไปเลยค่ะ
คนไหนอยากร่วมทำบุญก็ได้อยากให้ติ๊บน้องดาวก็ได้อยากให้ติ๊บ
เรามีทั้งต้นผ้าป่านะคะแล้วก็เป็นซองนะคะไปถวายเลยนะคะที่อาจจะไม่ได้ใส่ต้นหมด นะคะไป
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรอบเดี๋ยวไปทำบุญก่อน ด้วยกัน ได้บุญ ได้บุญบารมีกับเราด้วย ครับเดี๋ยวเนาะ ขอบคุณครับ เอา เอา
ค่ะ
แซนต้าดาวยิ้มหน่อยแซนต้าดาว เอาเสียงใครเสียงดีแท้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่เดือนหยุดก่อนพี่เดือนถ่าลูกก่อน ต้นผ้าป่าไปหาลูกเบิ้ง อ่าที่เห็นต้นผ้าป่า นะคะประมาณนี้เราไม่ได้ใส่อ่ายอดผ้าป่าหมดนะคะ เอฟ ซี เรามี แบ่งใส่อ่า ปัจจัยใส่ซองด้วยนะคะ ปัจจัยที่จะไปถวายนะคะ
เอาพ่อโทรเปลี่ยนเจ้าของ
นี่นะคะแม่แม่ FC ก็ร่วมไปทำบุญ กับน้องดาวนะคะ เป็นภาพที่อบอุ่นมากนะคะ ไปที่ไหนนะคะ เราก็สร้างบุญ สร้างทานกันทุกที่นะคะ FC นี่
ดึงดึงดึง ดาวครับ แซนต้าดาวแซนต้าดาวยก
ตูลูใหญ่กว่า ใช่ครับ ตูลูเขาอ้วนแล้วก็ความสูงเขาจะสูงกว่านิดนึง ใช่ครับเพราะนี่สองเมตรเจ็ดตูลูเขา
คนก็เยอะอยู่นะคะ คนก็เยอะอยู่นู่น ยังไม่หมดนะคะ ยังเยอะอยู่
ค่ะข้างเจดีย์ ฮะตรงข้ามเจดีย์เหรอ
พอเลิ่นดึงผ้าลูกแน่ ดึงลงฟังเจ้านั่นล่ะ นี่นะคะ ภาพบรรยากาศนะคะ โอ้โหอบอุ่นมากนะคะ ไปที่ไหนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ FC นะคะ นี่มาแบบมาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมายนะเนี่ย นะมาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมาย มาแบบว่า FC มาเยี่ยมนะคะบางท่านก็ไม่รู้ว่าเราจะไป อ่าทอดผ้าป่าวันไหนนะคะ แต่ ก็ได้มาทำบุญร่วมกันนะคะ มันไหลลงมาแล้วนั่น
ดาวบอกทำไมไม่มีรถแห่ล่ะแม่ ปกติแห่ มันเงียบจังจังแม่ บอกว่าเออรถแห่ผมอยู่ไหนครับ แม่แม่ เงียบแท้ พี่แจ๋ว เอาบอกเลยบอกเลย มีคนเดียวใช่ไหม ไม่ได้น่าจะสาม
รับเลยค่ะพระอาจารย์ รับเลยค่ะรับกับมือช้างเลยจ้า อาจารย์เราไม่เคยเห็นสร้างถวายแล้วงงอยู่ จ้ากราบลงน้ำลูกเออสาธุ ใส่ไอ้ซองซองเดซองอยู่กับใครอีกซองหนึ่ง เอาซองมาน้ำค่ะซองมาถวายน้ำ แม่ในดาวถวายเลยค่ะ ยอดพระป่าอยู่ที่เท่าไหร่แม่แต๋ว ไม่เอาคร่าวๆค่ะ ฮะ อ๋อยอดพระป่าที่น้องดาวมาถวายทั้งหมด สามหมื่นห้าหรอ โอ้สองหมื่นห้าโอ้ สองหมื่น สาธุ คร่าวๆ สาธุ จ้า ปะ แหน่เพื่อนให้พรปะ จัดตอนนี้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวรอก่อน
ให้พี่ดาวเสร็จงานก่อนค่ะ
กดน้ำให้พร้อมกันนะ
ให้พี่ดาวเสร็จงานก่อนนะคะ
กดน้ำให้พร้อมกันเลย อ่า เอาโค้ดไปไหนเอาที่กดน้ำก่อนนะกดน้ำก่อนนะ กดน้ำก่อนกดน้ำก่อน
จ้า
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถามะณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกธนวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยา
<laughs>
ราโสกาสันตุยุปัตถวะเนกา รายาปิวินัสสันตุจะเตชะสาเทสีเตตังราหัง สัพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะภวคังวุฒิจยสวัสนวัสสา อายุจะเทวสิเทภวันตุเตภวตุสัมมมังคลังรักขันตุสัมมเทวตาสัพพพุทธานุ เวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัมมมังคลังรักขันตุสัมพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัมมมังคลังรักขันตุสัมเทวตาสัมมาสังฆา นุภาเวนะสทาโสที ภาวันตุเต
สาธุ พิวาเทมิ ส วากขาโตภะคะวตาธัมโมเขาจะเอาไป โอ้พอพูดพอพูด
ไม่รีบเลยรีบออก ไปเลย น่าจะร้อนอย่างหงิดชุดหงิดชุดแล้ว
อ่ะถอดถอดถอด
ถอดเลยเดี๋ยวถอดออก
ยังคานไม่ได้อย่างเราเลย สวัสดีค่ะ
น่าจะรำคาญเมื่อกี้หางสะบัดแบบตลอด มากไหล
อันนี้เราก็ทำบุญกันเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับไปที่พักแล้วนะคะ ถ้าถ้าถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ